นี่จะเป็นซอยดั้งเดิมของ บ้านเพชรบ้านชวนเด้อค่ะเนาะเห็นบ่ จะเหมือนอนุรักษ์เก่าๆไว้เนาะพี่น้องเห็นบ่ นะ สองข้างทางจะเป็นตึกเก่าเนาะ เป็นแบบ เก่าๆเลย ตรงนี้คือทางรถไฟของบำเหน็จณรงค์นะพี่น้อง เส้นทาง ซับใหญ่นี่ก็จะเป็นกังหันลมใหญ่นะพี่น้อง โอ้อยู่ไกลๆถ้าเหลียวเบิ่ง ซับใหญ่ วืดวืดอยู่ด้านหน้า จักหน้อย ตรงมุมนี้จะเห็นอยู่ ซับใหญ่นี่ก็คือกังหันลม หลายก็หลายจุดแต่ว่าตรงนี้เราจะเราขับรถเนาะเราก็เห็น ถ้าไปทางเทพสถิตจะเยอะมากพี่น้อง บรรยากาศสองข้างทางดอก สะแบกสีม่วงนี่ก็งามงาม กังหันลม ดอกสะแบกสีม่วงงามดีข้างทางหลายหลายช่วงนี้